ตอน สมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี นอกจากในด้านวัตถุมงคลที่มีพุทธานุภาพสูงยิ่งแล้ว ท่านยังได้เป็นผู้อัญเชิญพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ตลอดกาล นั่นคือ พระคาถาชินบัญชร พระคาถานี้ เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ตกทอดมาจากลังกา โดยท่านได้ค้นพบในคัมภีร์โบราณ และได้ดัดแปลงแต่งเติมให้ดีขึ้น เป็นเอกลักษณ์พิเศษ ซึ่งเป็นพระคาถาที่สมเด็จท่าน ได้ใช้เป็นสำคัญในการปลุกเสกพระเครื่องสมเด็จด้วย ผู้ใดสวดภาวนาพระคาถานี้เป็นประจำสม่ำเสมอ จะทำให้เกิดความสิริมงคลแก่ตนเอง ศัตรูไม่กล้ากล้ำกลาย มีเมตตามหานิยม ขจัดภัยตลอดจนคุณไสยต่างๆ ซึ่งในยุคปัจจุบันก็เป็นที่นิยมของมหาชน ได้นำไปสวดเพื่อเป็นสิริมงคลกันมาก ดังนั้น จึงขออัญเชิญชินบัญชรคาถามาบรรจุไว้ในตอนนี้ ซึ่งชินบัญชรคาถาที่กล่าวถึงในแต่ละที่ มักจะมีบางส่วนที่แตกต่างกัน และไม่เหมือนกัน ดังนั้นการที่จะสรุปว่าบทใดถูกหรือฉบับใดผิดก็ไม่ได้ เพราะแม้แต่พระเถระปริญญา9ประโยค ซึ่งถือว่ามีการศึกษาสูงสุดในทางพระพุทธศาสนา ยังกล่าวถึงชินบัญชรคาถาของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต แตกต่างกันไปในบางบท ฉะนั้น จึงจำเป็นต้องบอกกล่าวให้ท่านที่อาจจะสงสัยให้ได้หมดสงสัย และจะได้ไม่ติดใจในการที่จะแสวงหาฉบับที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตาม ถ้าท่านจะศรัทธาชินบัญชรคาถาฉบับใด คงไม่ใช่สิ่งสำคัญ แต่ความสำคัญนั้นจะอยู่ที่ จิตใจอันมั่นคงที่จะดำเนินรอยตามสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้มากน้อยเพียงใด และเพื่อให้เกิดอานุภาพยิ่งขึ้น ก่อนที่ท่านจะภาวนาให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วระลึกถึงสมเด็จพระพุทธาจารย์โต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามรังสวาหานัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนาราสภา ตังหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหัง มัทเกเตมุนินสารา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆ patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesato piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carami jinapañjareti.
แม้ว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โต จะได้มรณภาพไปแล้วก็ตาม แต่ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อก็มิได้ลดลง กลับเพิ่มทวีคูณอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง ฉะนั้น สำหรับเราชาวพุทธที่มีทุกข์และหมดที่พึ่ง การนมัสการบูชารูปหล่อของสมเด็จท่าน ที่วัดอินทรวิหาร หรือวัดระฆัง หรือวัดที่มีรูปหล่อของสมเด็จพระพุทธาจารย์ ก็อาจทำให้ความทุกข์ร้อนของท่านนั้นลดลงได้บ้าง แต่ถึงอย่างไรแล้วก็คงจะอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม คือบุคคลต่างๆย่อมมีกรรมเป็นของตนเอง เมื่อทำกรรมสิ่งใดไว้ ย่อมได้รับผลกรรมนั้น ฉะนั้นขอท่านจงคิดและตั้งใจกระทำคุณงามความดี หากเป็นไปได้ขอท่านจงสละกิเลส โดยยึดถือแนวทางการปฏิบัติของสมเด็จท่าน เป็นแนวทางของชีวิต แล้วท่านอาจจะได้พบความสุขสมหวังโดยทั่วหน้ากัน พระเถระของไทย ตอน สมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี